มีดีรายวันช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้นะคะขอพื้นที่ทางหลวงเพื่อปลูกดอกไม้หลากสีค่ะส่วนรายได้ที่เข้ามานั้นก็มอบให้กับวัดใกล้บ้านนะคะเพื่อที่จะนำไปบูรณะวัดแล้วก็ซ่อมแซมวัดต่อไปด้วยค่ะ ประชาชนในอำเภอท่าชนะและอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงประชาชนที่เดินทางกลับกรุงเทพมหานครและภาคอื่นๆต่างพาครอบครัวแวะที่วัดเนินดอกไม้วัดศรีพนมพลารามบริเวณริมถนนเอเชียสาย 41 ขาขึ้นกรุงเทพมหานครก่อนถึงวัดศรีพนมพลารามหมู่ที่ 6 ตำบลป่าเวอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเก็บภาพกับดอกไม้และพืชสวนครัวนานาชนิดค่ะซึ่งปลูกเรียงรายกันอย่างสวยงามยาวกว่า 400 เมตรสร้างความสุขให้กับชาวสุราษฎร์ธานีและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ได้มาถ่ายภาพลงโซเชียลในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยคุณนิตยาสังนุกูลอายุ 59 ปีนะคะเป็นผู้ริเริ่มการปลูกต้นไม้บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ของแขวงทางหลวงซึ่งได้ทำเรื่องขอและปลูกดอกไม้ให้กับประชาชนได้ถ่ายรูปเนื่องจากเจอสถานการณ์โควิด 2 ปีแล้วค่ะทั้งตนเองและสามีคิดว่าทำจุดนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้เที่ยวและคลายเครียดกันด้วยส่วนเรื่องของรายได้ก็ได้มอบให้กับทางวัดศรีพนมเข้ามาจัดการค่าเข้าชมเพื่อนำเงินดังกล่าวไปพัฒนาวัดต่อไปนะคะโดยที่ไม่ได้หักค่าเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่ปลูกแต่อย่างใดเพราะได้ขายต้นไม้บริเวณหน้าบ้านของตนเองอยู่แล้วรวมถึงได้ร่วมทำบุญกันไปอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ก็จากแนวจากสถานการณ์โควิดนะคะ มันรู้สึกว่าคนจะเครียดมาก ก็เลยคิดว่าถ้าเราทำดอกไม้สวยๆให้คนได้พักผ่อนแล้วไม่ต้องเดินทางไปไกลๆอ่ะน่าจะดีเพราะแฟนเขาอยากจะทำแต่สามีอ่ะก็คือเขาชอบที่จะปลูกต้นไม้อยู่แล้วก็บอกว่าเออทำได้แต่ว่าเราจะมาทำเป็นสิทธิ์ของเราไม่ได้เพราะมันเป็นเขตทางหลวง ต้องไปขออนุญาตทางหลวงทางหลวงอนุญาต แล้วก็ปรึกษากับน้องชเวง ว่าเออเราจะทำเสร็จแล้วเรามอบให้วัดเป็นผู้ดูแล และรายได้จะได้เอาไปสร้างโดมครอบเมรุเผาศพอะเมรุที่ว่าไฟฟ้าเมรุเขาทำเสร็จแล้วแต่ยังขาดปัจจัยที่จะสนับสนุนเนี่ยให้มันสมบูรณ์ ก็เลยถ้างั้นเราก็มอบในสถานที่ที่เราทำอ่ะให้เขาให้วัดไปแต่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายที่ว่าลงทุนค่าเม็ดค่าปลูกค่าอะไรเราไม่คิดในส่วนนั้นเราถือว่าเราได้ร่วมบุญกันให้คนได้มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยเพราะเห็นจากรอยยิ้มที่เขามาถ่ายภาพลงเฟซอะไรเนี่ยครูก็มีความสุขแล้วค่ะ
ขอบคุณภาพข่าวจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณนพพร มลิทิพย์ค่ะ
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร